แล้วมาต่อกันด้วยกับศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอยางตลาดนะคะ เปิดศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกศนตำบลเขาพระนอนตำบลเวอร์เพื่อเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถให้ประชาชนได้มีอาชีพสามารถสร้างรายได้ที่มั่นคง เมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่เทศบาลหลังเก่าบ้านนากุงหมู่ หก ตำบลเขาพระนอน อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ นางสาวอรดีสุทธศรี สสจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นตัวแทนนายวีรวัฒน์โอสถานุเคราะห์ สสกาฬสินธุ์เขตสอง ในพิธีเปิดศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกศนตำบลเขาพระนอน ตำบลเวอร์ เพื่อเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถให้ประชาชนได้มีอาชีพสามารถสร้างรายได้ที่มั่นคง นายกฤชกรสัตยบัณฑิต ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอยางตลาดกล่าวว่า ตามที่รัฐบาลโดยกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดภารกิจพัฒนายกระดับและจัดการศึกษาเพื่อเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถให้ประชาชนได้มีอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงทั้ง แปด กลุ่มอาชีพของอาเซียน คือวิศวกรรม การสำรวจ สถาปัตยกรรม แพทย์ พยาบาล ทันตแพทย์ บัญชี และการท่องเที่ยว มุ่งเป้าหมายของการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและยกระดับศักยภาพในการทำงานให้ประชากรแข่งขันในระดับสากล ภายใต้ศักยภาพ ห้า ด้าน ได้แก่ ศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติแต่ละพื้นที่ ศักยภาพของพื้นที่ตามลักษณะภูมิอากาศ ศักยภาพของภูมิประเทศและทำเลที่ตั้งของแต่ละพื้นที่ ศักยภาพศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่ และศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่ กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานกศนจึงได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำ ห้า กลุ่มอาชีพ คือกลุ่มอาชีพการเกษตร กลุ่มอาชีพอุตสาหกรรม กลุ่มอาชีพพาณิชยกรรม กลุ่มอาชีพความคิดสร้างสรรค์ และกลุ่มอาชีพเฉพาะทางกศน.อำเภอยางตลาดได้สนองนโยบายรัฐบาลโดยนำนโยบายสู่การปฏิบัติและได้จัดศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนขึ้นเพื่อเป็นแหล่งพัฒนาอาชีพของประชาชนในพื้นที่ให้สามารถมีงานทำมีรายได้อย่างยั่งยืนมีความสามารถเชิงการแข่งขันระดับภูมิภาคอาเซียนและระดับสากลให้รู้เขารู้เรารู้เท่ากันจึงได้จัดการฝึกอาชีพระยะสั้นเพื่อให้ประชาชนมีงานทำจำนวน สาม หลักสูตรคือ หนึ่ง หลักสูตรช่างอลูมิเนียมจำนวน หนึ่งร้อย ชั่วโมงกลุ่มเป้าหมาย ยี่สิบ คน สอง หลักสูตรช่างตัดผมชายจำนวน ห้าสิบ ชั่วโมงกลุ่มเป้าหมายจำนวน ยี่สิบ คน สาม หลักสูตรช่างเครื่องยนต์เล็กจำนวน หนึ่งร้อย ชั่วโมงกลุ่มเป้าหมาย ยี่สิบ คนค่ะ